สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับเมื่อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับได้เมนูนี่ปิ้งหรือว่าย่างไส้กรอกเนาะครับเนาะเอาแบบฮ้อนๆครับมื้อนี้มี
กันคนอย่างเดียว
ผักแกมผักกับก็สิเป็น มักพริกสดครับหน่วยเขียวๆเลยพี่น้อง
มาดามอันนี้คือหมูแม่นบ่
แม่นกับมีผักกะหล่ำครับหัวใหญ่นี่พอดำจองเด้อหัวนี่แบบกัดเลย
อืม อันนี้
มา ลงมือเลยระเบิด
อืม
แซ่บๆครับ เอาโพมันฮ้อนเพิ่นว่า มันจังแซ่บฮ้อนอยู่บ่ล่ะ <laughs> ว่าซั่น อืม
มันอุ่นๆ
อืม
อืมคือยาวแล้ว เบิ่งความยาว
อืม
อืมพริกงาม
อืม ย่างไส้กรอกมันต้องกินกับผักกะหล่ำครับ
สัตว์เลี้ยงเฮา
อืม <laughs>
มื้อนี้บ่ได้มาหลายมื้อ เพราะว่า
อืม
อืมคือเบิดเลยครับ
กะหล่ำสดนี่มันหวาน
มันมีบักพริกหน่อยกัดกินได้
แม่น นี่ งัดโบกมันลงไปครับ เอาบ่ระเบิด
อืมแซ่บอืมเบิ่ง
เนาะ
เบิดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม พาระเบิดไปเบิ่งแข่งเรือครับ เห็นเพิ่นปิ้งไส้กรอกควันกูควันกลุ่ม เป็นตาแซ่บ
หอมแห้งเนาะ
อืม อิ่มก็จังเฮากินข้าวนะเบิ่
อืม อันนี้มันจากโมงอ่ะ
หืม
มันจากโมงแล้ว
บ่ายสอง
อืม
อืม กัดเลย
อืม โอ้โห
จอง อืม เบอร์หนึ่งแล้วเด้อ อืมอืม หนึ่งเอ็มจำ นี่ พริกสดหน่วยใหญ่ๆครับ
อืม
อืม ยัดลงไป
อืม
เมื่ออื่นว่ายัดโบม
อืมอันนี้ก็หมู
อืม จะให้หวานจำผักกะหล่ำ
โอ้โห
อืม ทำยังไงนะอืมมันนี่นะ เงาครับ
นี่ <laughs> อุ้ย พริกน้อย
อืม แกมมึง
อืม แกมหน่อยเดียว
มันแซ่บกว่ากันได้
มันก็ไม่ได้ขึ้นหูดังเขาเด้
อืม
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว อืมเริ่มมีฤทธิ์แล้ว
<laughs> มันหอมหินขึ้นหูดังบ่
แม่
ลองมือก่อนนะ
อืมเป็นไง มันขึ้นฤทธิ์แต่ว่า
อืม
อือหือขึ้นฤทธิ์แบบแห้ง หืม
ให้กินแล้วให้เบิดหน่วย
อืม
อืมอันที่สองเบิดอีกแล้วครับ ระเบิดยังระเบิดพออันอยู่
จะเบิดแล้ว
อืมคุ้มแห้ง
กิน อืมก็บอกกินมาเบิดดอก
หืม
กินมาเบิดดอก
เบิด
กินอะไรมันเบิดดอก
ชาบาท อืมเห็นอยู่ อืม ชาบาท
สี่สิบ
<laughs> อืม หมอที่ได้เกี่ยวเข่าหัวล่มออกครับ แซ่บจังโลกครับมัน
ล้านหนึ่ง
บ่
ล้านหนึ่ง
อืม มันยังไง
อืมตื่นเบิด เนี่ยบดำคือบ่เอาหน่อยนี่
อืม ให้เบิดอีก อืม
หอม
จวด อืม ขึ้นหูดัง
<laughs> แกมกระลำ
อืมอืม แกมเพิ่นนี่คัก
มันจะหอม อืม แต่เบิดอันนึงอะเด้อ
อืม พรำเบิดอันที่สามนะ อืม นี่คือ
หมู
อืม อืม สามอันก็ยังอิ่มแล้วครับ อืมมันใหญ่แห้ง
อืม
แกมพักเข้าไปหลายๆ
โอ้ คือตุ๊บตุ๊บ
อืม อืม มึงความใหม่ มึงความสด กะหล่ำสดๆกินเข้าไปหวานครับ นั่นยาว
กินกันแบบเปล่าๆกันได้อะ
เป็นแบบว่าเข้ากันแห้ง
กินเปล่าๆก็ได้ละ
อืม อืมก็ความ
อืม
ยังเอาเบิ้ลให้เบิ้ลสองอันเด้อระเบิดนะ
เปิดสองอันกันก็อิ่มแล้ว
เชื่ออยู่
หืม ใช่ไหม
ขนาดพอดำตามมันยังอิ่ม
ก็ว่าสิบอันแน่นท้องนะ
เนาะ
อืม
สามอันอันละสิบบาทครับ
หกอันล่ะ หกอัน
หกอันก็หกสิบ
ฮะ
มันเบิกกินใจบะนู่นละครึ่งไงบะ
หืม ก็บ่มัก มักหมู
อืมก็เบิร์ดครับ
หืม
อืม แต่ว่า ก็สิมีหมูแน่ครับ แล้วก็วุ้นเส้นนำอืม
วุ้นเส้นหมู
แม่น หอม
หอมนัว นี่อืมอันยาวของกัน อือหือ
อิ่มมาเฮา
หืม
อิ่มมา
อือ อืม
แบบอิ่มเนาะ อืม อืม กินเพื่อแม่แม่ เอฟ ซี นะ
แขวกัดบ่เข้า
<laughs> แขวกัดบ่เข้า
แขวบ่คมตอนนี้
แซ่บๆครับมื้อนี้ฝากตอนพี่น้องเป็นไส้กรอกวุ้นเส้น ใส่หมูแหน่อืม
มันแขว
แขวบ่คม กัดบ่ขาด สำหรับวันนี้ครับฝากพี่ตอนน้องเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับมื้อนี้มา ยามบ่ายๆครับแบบห่มพอดีเย็นเนาะระเบิดเนาะแบบลมพอดี แบบว่า ช่วงนี้เข้าก็กำลังมอสิได้เกี่ยวครับลงมามื้อนี้เข้าเพิ่นจักลมเบิดแล้วพี่น้องมันล่มครับล่มมานี่ สองสาม มื้อแล้วเอ้าแนวใดก็ฝากพี่น้องเฮาเด้อครับเด้อดูแลสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มจะเป็น
หนาว
แม่นน่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้เนาะ ก่อนนอนอย่าลืม ลืมอาบน้ำ <laughs> ฝากยังแม่ๆอีกบ่ หรือว่าพี่น้องท่านใดครับอยากซื้อเป็น อ่าอาหารป่าตามฤดูกาลบ่ว่าสิเป็นไข่ลูกเป็ดบ่ว่าสิเป็นอึ่งบ่ว่าสิเป็นเห็ดเพาะบ่ว่าสิเป็น
ไข่ลูกเป็ด เห็ดปวก
ทาง เห็ดอิหยังก็เห็ดโคนเนาะแล้วก็มี
แล้วก็เห็ดปวก
ลูกตอแน่ครับยามนี้แล้วก็สิมีอ่าจิหล่อนำ เอาพี่น้องท่านใดสนใจครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ